โอเค
อ่าโอเค
ลาพี่ออฟกันนะกันน้องไว้หน่อย
ได้แบบ
ได้ได้
พี่อะไรพี่ชื่ออะไรถามสิครับ
ลุงออฟลุงออฟข้าวเต่า
ชื่ออะไรคะ
ลุงออฟไหนเรียกลุงออฟสิลุงออฟ
งงงง จะทำแล้ว
อ่ะตามตามตาม
ลุงออฟ
น้องมองกล้องอยู่นะกล้องนี้นะลูกเนี่ยมอง
อ่ะไปลูกต้องนู้นนะลูก
อ่าเจมองนู้นครับ
นั่นแหละเออมอง
ว่า
นี่นี่
เดี๋ยวขยับ
ติดติด
ได้ไหม
อ่ะ กับซ้ำอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
พานายแบบสวัสดีค่ะนายแบบ
อ่าพี่เจสวัสดีครับอ่าพูดด้วยเต็มเต็มเสียง สวัสดีพี่ๆนักข่าวครับ
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเออเป็นยังไงคุณพ่อวันนี้เดินแบบครั้งแรกไหมคะ
โอ้วันนี้
โอ้โหตอนเมื่อกี้หลังเวทีคือผมแบบน้ำตาคลอเลยอ่ะเพราะว่า วันนี้คุณจุ๋ยยังไม่ได้มาด้วยแล้วก็ยังแบบที่รักเธอจะไม่มาจริงเหรอจะปล่อยให้เขาไปกับลูกสองคนจริงใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออกลัวว่าแบบเขาจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไงเราก็ตื่นเต้นสุดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เขาก็ทำได้แล้วก็แบบโอ้ยดีใจขอบคุณมากเลยครับ
เดินคนเดินคนเดียวก็ได้นะคะเมื่อกี้
ใช่เดินคนเดียวก็ได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เอ่อพี่ๆเขาติดต่อมาก็คือติดต่อน้องคนเดียวนี่แหละก็คืออยากจะให้น้องมาเดินแบบในวันเด็กคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็กังวลว่าพีเจเพิ่งจะสองขวบหนึ่งเดือนเดี๋ยวกลัวเกิดงองแงเกิดไม่เดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลำบากพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเอาคุณพ่อมาด้วยก็ได้ค่ะ
แล้วบีฟยังไงตอนที่บีฟแบบว่าเดินเดินอะบอกยังไง
เออบอกน้องยังไง
เออ
ใช่บอกบอกหนู
จริงๆแล้วคือเราซ้อมมาซ้อมเดินแบบตั้งแต่ที่บ้านแล้วใช่ไหมใช่ไหม อยู่ที่บ้านอ่ะก็คือ เราก็จะซ้อมบอกว่าเนี่ยพีเจเดี๋ยวเราไปเดินแบบกันนะแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าแบบพูดชื่อแล้วพีเจก็เดินออกมาก็ปรากฏว่าที่บ้านอ่ะตอนซ้อมอ่ะก็คือเขาไม่ได้เดินหรอกพอพูดชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งปุ๊บ แล้วเขาก็วิ่งกลับมาคือแบบไปเร็วกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโหนี่ถ้าวันจริงเขาวิ่งอย่างนี้นี่คือแบบ ฮาเลยนะ เป็น finale ที่แบบรวดเร็วแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ก็ตอนที่ ก่อนที่เขาจะขึ้นเดินอะไรเงี้ยครับก็อุ้มไปที่ข้างๆแคทวอล์กแล้วก็ไปชี้ว่าพีเจเดี๋ยวเราเราเดินตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้
อ่า
แล้วก็ไปหยุด bye bye พี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยส่งจุ๊บอยากทำท่าอะไรก็ก็ทำไปอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็บอกก็ถามเขาว่าพีเจพีเจเดินคนเดียวได้ไหมครับ ได้ไหม
เดินได้ไหมลูก
ได้เหรอ ป๊าป๊าไม่ต้องเดินด้วยก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ไหมครับ
ต้องมีป๊าป๊าไหม มีไหม
เออ
ต้องมีเนาะ แล้ววันนี้หม่ามีน้องไปไหนอะ
เอามามีทำไมไม่มา
หม่ามีไปไหน หม่ามีไปไหนหม่ามีเลี้ยงเจเพลใช่ไหมบอกพี่พี่หม่ามีเลี้ยงเจเพลครับ หม่ามีเลี้ยงเจเพล
กลัวไหมว่าจะตื่นเวทีอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็นของจริง
บัวร้อง
กลัวมากพี่กลัวมากยังบอกจุ๋ยอยู่เลยว่าแบบ ไม่เคยจะไปทำงานอะไรแล้วแบบตื่นเต้นขนาด ขนาดนี้มันเหงื่อแตกจริง เหงื่อแตกจริง นี่ขนาดแบบเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะนะสำหรับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบแค่เนี้ยแต่ว่า ซับเหงื่อให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
เออเออเราตั้งเหนือ
ป๊าป๊าเหงื่อแตก
โอ
เออนี่ล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อื ม ฝั่งนี้ด้วยครับ
หายเหนื่อยละ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๊าป๊าหอมแก้มน้องได้ไหมครับได้ไหม อืม
นี่
และและอย่าง
อ่าประมาณ
คือ
วินาทีที่แบบว่าเดินเสร็จแล้วเป็นไงโล่งอกขนาดไหนแบบว่า
ตื้นตันมาก น้ำตาคลอ น้ำตาคลอมากจริงๆแบบเหมือนลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เขาทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้ว
เออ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 
มันเป็น feel นั้นจริงๆอ่ะเมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วว่า
เออ
ตอนลงมาคือมันดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าแบบ มันจะมีช่วงที่แบบพอไปครึ่งแคทวอล์กแล้วเราลองปล่อยให้เขาเดินไปเอง ปรากฏว่าเขาเดินได้เขาไม่ร้องตามเราเขาก็แบบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำได้อะ
แล้วเราบอกว่าวันนี้จะให้อะไรไหมคะแบบว่าเหมือนแบบถ้าทำเออถ้าทำเสร็จอะไรเงี้ย
รู้ไหมว่ามาทำงานหรืออะไรยังไง
ครับวันนี้น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
เออเออวันเด็กนะลูก
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรน้องอยากกินอะไร น้ำแข็งอะไร อ่ะพูดดังๆเต็มๆเสียง
เออ
อยากกินอะไรนะครับ
รถไง
<laughs> อยากกินน้ำอยากกินน้ำแข็งใส
บะเนาะ น้ำแข็งใสบางน้อย
อ๋อน้ำแข็งใส
ใช่อยากกิน
ใส่นมด้วยนะ
เออ
ให้คะแนนหน่อยครับพี่พุฒวันนี้
ให้เออ
วันนี้เต็มสิบให้ยี่สิบไปเลยครับคือแบบ
เออแสดงว่างานหน้าก็สบายแล้วสิ
งานหน้าก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องดูอีกทีหนึง ว่างานเขาให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้หนูเก่งมากเลยลูก
โอ้
มามีต้องภูมิใจในตัวหนู
เออ
อ่ะแล้ววันเด็กคุณพ่อมีแผนจะพาลูกไปวันเด็กอะไรที่ไหน
เนี่ยครับพามาที่นี่แหละ
อ่า
แล้วน้องเออแล้วส่วนใหญ่น้องไม่ไม่ไม่อยากได้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
<laughs> พามาที่นี่แหละ วันนี้เขาก็ไปด้อมด้อมมองมองๆเอ่อรถคันใหญ่อะครับรถเปิดประทุนที่เป็นแบบรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พีเจอยากจะได้คันที่ใหญ่แล้วก็แพงที่สุด
โอ้
หรอหรอ
เลือกถูกต้องมาก
เลือกถูกมาก
ใช่ วางอยู่หลายคันมากโซนของเล่นเด็กเมื่อกี้เขาก็ชี้พีเจอยากจะได้อยากจะได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ
อ๋อถูกต้องรถรถอะไรรถอะไรลูกรถถังเหรอรถอะไร
้ เป็นรถอะไรลูกรถอะไรครับเป็นรถอะไร ไม่ใช่รถเก๋งรถยนต์
รถอะไรรถอะไร
กระบะ
รถกระบะ
เอากี่คันครับเอากี่คันพี่เจครับเอากี่คันวันนี้ เอากี่คันดี
เอากี่คันลูก
เอากี่คันครับ
ทำนิ้วหน่อยทำนิ้วเอากี่คันดีลูก
หนึ่งสอง ห้า
เอาห้าคันอ่ะยองยืนด้วย
เอาเล่นกับน้องใช่ไหม
คัด หมดแล้วนะลูก
คือคืออย่างงี้ค่ะแบบหลายคนก็แซวพอเห็นแบบน้องออกงานอะไรเงี้ยบอกว่า
อ่า
พี่ยงต้องเซ็นสัญญาเลยไหมอะไรเงี้ยมีคนติดต่อไหม
พี่ยงเอาไปช่วยเอาไปฟูมฟักให้หน่อย
เอาไหมล่ะคุณพ่อให้ไหมล่ะ
อ่าเปิดโอกาสเต็มที่เลยเพราะว่าคือเราก็ไม่ปิดกั้นหรอกครับว่าเขาเขาแบบอยากจะโตขึ้นเขาอยากจะไปทางไหนอะไรยังไงจะแบบไปสายกีฬาหรือจะไปสายร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็คุยกับจุ๋ยว่าเราก็พร้อม support เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อหลักเอ่อพื้นฐานหลักก็คือเราก็ต้องให้เขาให้เขาเรียนไปด้วยแล้วก็ถ้าเขาชอบอะไรเราพร้อมสนับสนุนพร้อม support ตลอด
ค่ะหรือว่าจะไปอยู่กับพี่ชอตคะลูก
ไปอยู่กับพี่ชอตไหม
เจไปกับพี่ชอตไหม
ฮะ
ไม่เอา
พี่ชอตสวย
ฮะ
ช็อตที่สวยสวยที่สุดเลย
ที่สุดนะลูกเนาะ สวยที่สุดในแกรมมี่เนาะใครสวยที่สุดคะในแกรมมี่
ใครสวยที่สุดในแกรมมี่นะ พี่ชอตครับด้วยสิพี่ชอตครับ พี่ชอตครับ
อ่าแล้วจะ
ครับ
จะไปอยู่กับพี่ชอตไหมครับ
ไปไหม
ไปไหม
ไม่ ไปอยู่กับพี่ต้นหอมไหมคะ
จบละ ไม่ไป
ไม่ไป
เออแล้วหนูอยู่กับใครดีนะอยู่กับมามีไหม
อยู่กับใคร ป๊าป๊า
พี่แจ็คสวยไหมเนี่ยวันนี้พี่แจ็คสวยไหมพี่แจ็คสวยไหมครับ
สวยไหม
ไม่หันมามองเลยอะ
ไม่ วันนี้ เอออ่ะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวก็ พี่ๆที่เขาเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงมาเขาก็ภูมิใจไม่อยากฝากบอกอะไร
ไม่ไม่ลงมาลง
เออ
ไหมเออ
แม่แม่ออนไลน์
ก็
แม่แม่ออนไลน์
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่แบบเอ็นดูน้องพีเจเอ็นดูครอบครัวพุทธจุ๋ยพีเจแล้วก็น้องเจเพิร์ลนะครับก็เป็นเป็นความสุขเป็นความสุขของเราจริงๆครับคือเขาเหมือนแบบ เหมือนเขาเกิดมาเพื่อให้แบบให้ให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขอากงอาม่าคุณตาคุณยายรวมถึงแบบ พี่ๆน้องๆญาติๆเราอะไรเงี้ยคือบ้านมันไม่เคยเงียบเลยแล้วมันก็เต็มไปด้วยแบบเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะมีแบบ moment ดีๆ moment น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยมาให้มาให้เราได้ชื่นใจมาให้เราได้แบบวันที่เหนื่อยๆกลับมาแค่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้ว
ค่ะอ่ะงั้น
ชอบให้ป๊าป๊าไปทำงานไหมครับ ป๊าป๊าต้องไปทำงานเพราะว่าป๊าป๊าต้องหาอะไร หาอะไรนะ หาตังค์
ทาง
หาตังค์มาซื้ออะไรครับ มาซื้ออะไรนะ มาซื้อขนมเหรอ
ข้าวเหนียว
มาซื้อขนม ผมหาป๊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 าไปหาตังค์จะได้ซื้อขนมให้พีเจ
ป๊าป๊างานหน้าของน้องพีเจมีติดต่อมายังคะ
ยังเลยครับ
พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ มีพรีเซนเตอร์ก็ยังไม่มี
เออ
ติดต่อได้นะฮะ
ใช่เพราะ
เออ
อีเวนต์นะลูกน้องอีเวนต์
หลังจากนี้
น้องชอบน้องชอบมาทำงานไหมครับชอบไหม
ไหม
ชอบ
ชอบ
สนุกไหมมาเจอพี่ๆนักข่าวสนุกไหม
สวยไหม
สนุกไหม ไหนยิ้มหวานยิ้มหวาน ในหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
หัวเราะยังไงหัวเราะยังไง
หัวเราะธุรกิจ
หัวเราะหัวเราะ
ใช่
อ่ะ กังนำกังนำกำลังลูกกังนำ
เอากังนำสไตล์เต้นยังไงนะ
ท้ายด้วยกังนำสไตล์
อ่ะก็งั้นก็ได้เออเออ
เออเออ
โอปปะกังนำสไตล์
เออเออ
เออ
เออเออ
ปักกังนำ
งั้นสไตล์
เออ
สไตล์
เอ้า
เออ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 
เออเออ
อันนี้อันนี้สนุกกว่าหลานอีกนะเนี่ยเราเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเนาะขอบคุณค่ะสุขสันต์วันเด็กค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ สุขสันต์วันเด็กครับพี่เจพูดหน่อยครับสุขสันต์วันเด็กครับ
เอ
ขอเต็มเต็มเสียงได้ไหมเดี๋ยวพี่ๆทางบ้านไม่ได้ยินสุขสันต์วันเด็กครับ
อเก่งมาก
สุขสันต์วันเด็กครับ
อ่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินลูกลุย
อ่ะหนึ่งสองสามสุขสันต์วันเด็กครับ
ลุย
โอเคเก่งแล้วเก่งแล้วคำนี้ยังไม่ได้สอนเพิ่งสอนเมื่อกี้เนาะ
โอ้โหแต่เก่งแล้วอ่ะบ๊ายบา
บายบายกล้อง
ย
อยาก
เลยลูกบายบาย
อยากกลับบ้านหรือว่าอยากไปเที่ยวต่อครับ อยากไปเที่ยวต่อ
อยากไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวไหนอะลูกเที่ยวไหนอ่ะ
เอาไม่พูดลูกค้าเลยเซ็นทรัลชิดลม
เออ
อ่ะไหนพี่เจ
แต่รถกระบะห้าคันเนาะ
เที่ยว
เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม น้องเที่ยวเซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม
ไหนพูดเซ็นทรัลชิดลม
จังหวะนี้แหละลูกจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละพรีเซนเตอร์นะลูก
เดี๋ยว
กระบะหกคันนะ
เออกระบะหกคัน
เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม
ไม่ ยังไม่พร้อม
อ่ะโอเค
อ่าบ๊ายบาย
โอเค ขอบคุณครับอ่ะพีเจ bye bye พี่ๆนักข่าวด้วยครับ
บายไอ้อ่ะขอ
bye bye
เอาปล่อยพลังปล่อยพลัง
ลูกลุงด้วยลูก
bye bye ทางนี้
อ่ะพี่เจกล้องกล้องลุงออฟนี่ลุงพี่เจลูกพี่เจพี่เจ
อ่ะแล้วก็ลงรับลงรับ ยิ้มหวาน
กล้องลุงลูกกล้องปู่กล้องปู่
อ่ะพี่เจ
อ่ะ